ไทยทีวีสีช่องสาม และ บริษัท Search Entertainment จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ วันนี้โอมีข่าวดีๆ เด็ดๆ โดนๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วล่ะค่ะ
ตุ้ยเปลี่ยนแนววัดใจแฟนคลับ
ไอ้ตุ้ยเปลี่ยนไปอันนี้อีกแล้วไอ้ตุ้ยเปลี่ยนไปอันนี้แล้วคนอื่นกิ้งก่ากันนะฮะ
เป็นยังไงล่ะคะ ทั้งโดนทั้งเด็ดถ้าไม่ได้ดูเนี่ยก็คงไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มข่าวแรกกับหนุ่มตุ้ยนะครับที่พักหลังเนี่ยวางไมค์หันมาเอาดีด้านละคร เห็นว่าละครเรื่องใหม่ถึงร้ายก็รัก ขอพลิกบทบาทเล่นร้ายซะอย่างนั้น <laughs> และอย่างนี้นี่บรรดาแฟนคลับเขาจะรับได้แหละครับ
เขาน่าจะเข้าใจนะเพราะมันเป็นรูปของงานอ่ะเนาะเพราะว่าถ้ายิ่งเขาได้เห็นเราในบทบาทต่างๆนานาผมว่าเขาน่าจะ happy มากกว่าว่าแบบเฮ้ยตุ้ยเปลี่ยนไปอันนี้อีกแล้วตุ้ยเปลี่ยนไปอันนี้แล้วคนอื่นกิ้งก่ากันนะฮะเปลี่ยนได้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายตัวเราเองด้วย
อือหือผมว่าถึงคุณตุ้ยเนี่ยจะเปลี่ยนในกี่บทบรรดาแฟนคลับก็คงจะปลื้มอยู่ดีแหละครับ คงจะมีอยู่บทเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่ปลื้ม <laughs> ก็บทพ่อไง <laughs>